Honda CRV เข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไมล์ใช้งานแค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเลย เป็นตัว เจ็ด ที่นั่ง สองจุดสี่ อี ขับ สอง ค่ะ คันนี้ไมล์ เก้าหมื่น โลค่ะ สภาพกริบมากสวยๆ มาพร้อมฟังก์ชันจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นจอทัชสกรีน แปด นิ้ว หรือว่ากล้องถอยหลัง Lane Watch Navi ระบบนำทางมีมาให้ครบๆเลยค่ะพี่ๆจ๋าคันนี้รายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงเพิ่มเติมนะคะ พี่ๆท่านไหนที่มองหา Honda CRV มือ สอง ไว้ใช้งานอยู่ค่ะ ไม่ควรพลาดในคลิปเต็มเลยรับรองได้ไปคันนี้สวยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบคันกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชนะคะในช่อง SUV มือ สอง ค่ะ วันนี้นะคะนุชมีการอัปเดตรถเข้าใหม่ให้ชม หนึ่ง คันนะคะกับ Honda CRV สองจุดสี่ อี นะคะ เป็นตัวขับ สอง ราคาคันนี้ค่ะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นตัว เจ็ด ที่นั่ง มาพร้อมฟังก์ชันจัดเต็มมาให้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้ใครได้ไปคุ้มแน่นอนค่ะ ราคาป้ายแดงขายอยู่ล้านกว่าแน่นอนค่ะพี่วันนี้จัดมาให้ราคาเบาๆเลยนะคะ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ เป็นรถใช้งานมาแค่มือเดียวพร้อมฟังก์ชันจัดเต็มเลย ไม่ว่าด้านหน้าจะเป็นตัวรถนะคะ ในส่วนของรายละเอียดไฟหน้าเป็นแบบไฟ Full แอล อี ดี มาให้แล้ว ไฟ Daytime มีมาให้ครบเลย และที่สำคัญนะคะ คันนี้มาพร้อมจอทัชสกรีน แปด นิ้วกล้องถอยหลัง Lane Watch มีมาให้ค่อนข้างครบ รายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงเพิ่มเติมนะคะ พี่ๆท่านไหนที่มองหารถเจ็ดที่นั่งผ่อนเบาๆสบายๆอยู่นะคะ หรือว่าเป็นค่าย Honda ไม่ควรพลาดกับคลิปเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวนุชพาชมรายละเอียดรอบคันบอดี้โครงสร้างนะคะ ว่าคันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยนะคะ มาเริ่มดูด้านหน้ากันก่อนนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็น สองจุดสี่ อี นะคะ เป็นตัวขับ สอง นะคะ เป็นตัว minor change หรือว่าตัวเริ่มต้นนั่นเองนะคะ มาพร้อมกระจังหน้าสีโครเมียมด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์โลโก้ Honda เป็นสีโครเมียมอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวไฟหน้าคันนี้ค่ะ เป็นไฟ full แบบ แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อย ไฟ Daytime Running Light อยู่ในชุดโคมเดียวกันด้วยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านหน้าก็มีมาให้สภาพสวยแบบนี้เลยสำหรับตัวนี้จะได้เป็นสีนะคะเทาดำมาให้เนาะสำหรับตัวนี้ราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ เก้าหมื่นหนึ่ง ค่ะนะคะรถตัวรถเนี่ยสภาพสวยเดิมเลยนะคะในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อค่ะเหลี่ยมสันตัวรถเห็นได้ชัดเลยนะคะ เว้าเดิมโรงงานแบบนี้สวยๆ แล้วก็ได้เป็นแม็กนะคะขอบ สิบเจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบสาม ทั้ง สี่ เส้นแล้วนะคะ ได้ดอกยางปีใหม่ด้วย ภายในโป่งซุ้มล้อไม่มีประวัติพลิกคว่ำมานะคะ หรือว่าด้านข้างตัวรถก็อยู่สภาพสวยแบบนี้เลยเหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพสมบูรณ์มาพร้อมกระจกมองข้างนะคะ เป็นระบบพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวและ Lane Watch มาให้แล้วอีกด้วย ในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกรอบคันคันนี้ได้เป็น part เดิมจาก Honda เลยนะคะ กระจกด้านหน้าหรือว่ากระจกรอบคันก็ได้เป็นของเดิมจากโรงงานนะคะเหลี่ยมสันตัวรถเห็นได้ชัดสีเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่ตามหาอยู่หรือว่ามองหารถ Honda CRV มือสองนะคะ เป็นตัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ แนะนำคันนี้เลยรถเพิ่งรับเข้าร้านมาสภาพยังน่าใช้ขนาดนี้เลยนะคะ รับรองว่าคันนี้ปรับสภาพพร้อมขาย ต้องเป็นน้องๆป้ายแดงแน่นอน และที่สำคัญไมล์แค่ เก้าหมื่น โลค่ะพี่ๆจ๋าหายากนะสำหรับไมล์หลักหมื่นนะคะ มารับชมในส่วนของรายละเอียด body ภายในคันนี้นิดนึงนะคะ มาพร้อมเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะเบาะหนังปรับไฟฟ้ามีสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ จอ touch screen กล้องถอยหลังนะคะ เกียร์ออโต้ navi ระบบนำทางมีมาให้ lane watch มีมาให้และในส่วนของพวงมาลัยก็อยู่สภาพเดิมพวงมาลัย multifunction ค่ะ ภายในค่อนข้างกริบเลย วันนี้เดี๋ยวจะพาชมรายละเอียดตัวโครงสร้างและ body เป็นหลักเนาะรายละเอียด กว่านั้นนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะก็สอบถามมาได้เลยนะคะ และในส่วนของรายตัวซอกประตูค่ะ โครงสร้างคันนี้นะคะ หัวน็อตเดิมโรงงานเรียงลงมานะคะสภาพสวยน็อตเดิมๆเมคอาร์คแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมแผงประตูก็อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เช่นเดียวกัน และในส่วนของรายละเอียดนี้เลยค่ะพี่จ๋าเมคอาร์คหัวน็อตนี่นะคะเรียงลงมาสภาพสวย คันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะพี่พี่จ๋าบอกเลยว่าตัวรถเนี่ยเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ ภายในสวยเดิมตัวเบาะไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดเบาะตึงเป๊ะเดิมโรงงานเลย และในส่วนของตัวเสาบีค่ะน็อตเดิมๆโรงงานนะคะ เรียงลงมาสภาพตัวเบาะคือสวยเดิมแบบนี้นะคะไม่มีช้ำเลยนี่นะคะ ตัวน็อตแผ่นเพจสีดำนะคะ จากโรงงานอยู่สภาพเดิมอีกด้วยค่ะพี่ๆจ๋านี่เลยนะคะ ด้านข้างประตูเห็นได้ชัดสภาพสวยเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ เห็นสภาพสมบูรณ์โป่งซุ้มล้อทั้งสี่ล้อนะคะ ก็อยู่สภาพเดิมเช่นเดียวกัน และในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะคันนี้นะคะ แถวแรกเลยนี่นะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังที่สามารถเอนเบาะได้นั่งสบายๆแอร์ตอนหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยมีที่วางแก้วพิงแขน แล้วก็มีตัวเบาะเสริมด้านหลังก็กว้างๆแบบนี้แอร์ด้านหลังมีมาให้ครบเลยนะต้องขออภัยในความมืดด้วยนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้รถเพิ่งรับเข้าร้านมาช่วงเย็นนะคะ ก็รีบมารีวิวให้ชมกันสำหรับภายในเนี่ยอาจจะมืดนิดนึง แต่หนูมีเป็นภาพนิ่งนะคะแล้วก็นะท่วงรูปตอนแบบว่าสว่างให้พี่ๆได้ชมกัน ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถสอบถามได้เลยสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวด้านหลังค่ะรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานค่ะนี่เลยสภาพสวย ไม่มีการโดนชนหรือว่าสะกิดหินหรือว่ารอยถลอกขีดขูดนะคะเหลี่ยมสันตัวรถเห็นได้ชัดแบบนี้เลยนะคะ body โครงสร้างเดิมนะคะโลโก้ต่างๆนะนี่นะคะ มาพร้อมสีโครเมียมตัดแล้วก็สีโลโก้เป็นสีโครเมียมสภาพสวยนะคะ ตัวกระจกด้านหลังได้เป็น part เดิมที่ปัดน้ำฝนสภาพสวยแบบนี้เลย บนหลังคาค่ะอยู่สภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำตัวไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ ไม่มีช้ำเลยค่ะพี่พี่จ๋าอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะใครที่ตามหารุ่นนี้อยู่แนะนำได้ด้วยนะคะ โทรหานุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ กับรถเจ็ดที่นั่งสวยๆ ราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เซ็นเซอร์หลังมีมาให้กล้องถอยหลังมีมาให้อีกด้วย ประตูด้านหลังไฟฟ้าค่ะพี่ๆจ๋าคันนี้นะคะ เปิดปิดใช้งานได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะนี่อุปกรณ์ด้านหลังนะคะพี่ๆจ๋ามาจากโรงงานนะคันนี้เจ้าของเดิมมีการมีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวเบาะด้านหลังก็สามารถพับเอนเก็บได้นะคะ หรือว่าพี่ๆที่ออกต่างจังหวัดแบบไม่ได้ค้างคืนไม่ต้องขนของเยอะนะคะ ก็สามารถนั่งด้านนี้ได้เลย แล้วก็หรือว่าจะขนของก็สามารถพับลงได้นะด้านหลังตัวรถไม่มีการโดนชนนะคะน็อตเดิมโรงงานเลยนะคะ หรือว่าเบ้าโช้คตรงนี้ก็เดิมเดิมๆแน่นอนค่ะพี่ๆนี่ น็อตยึดฝานะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ เรียงลงมาสภาพค่อนข้างกริปนะคะ คันนี้บอกเลยได้ไปโคตรคุ้มค่ะพี่ๆจ๋าจากราคาป้ายแดงขายอยู่ล้านกว่าเนาะวันนี้เพชรยนต์จัดราคา แปดแสนสามหมื่น มาให้ชมในสภาพน้องๆป้ายแดงพี่ๆนี่คือสภาพแรกเข้าเลยนะคะ ลูกค้าแทบจะไม่เห็นตำหนิเลยนะเดี๋ยวเราจะมีการล้างสปานะคะ เช็คของเหลวในตัวรถให้ในวันปล่อยรถอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะคะพี่ๆรับรองได้ไปคันนี้สวยแน่นอนนะคะ กระจกรอบคัน part เดิมนะมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ภายในผู้ห้องโดยสารด้านหลังกว้างๆแบบนี้นั่งสบายๆไม่มีแออัดแน่นอนค่ะพี่ๆจ๋าแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูเนาะหัวน็อตเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยน็อตเดิมนะแผงประตูสภาพสวยนะคะ หัวน็อตแต่ละจุดโอ้โหพี่ๆคันนี้นะคะสวยครบจบในคันเดียวแน่นอนนะบอกไว้เลย ราคานี้ rate ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆจ๋ารับรองได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะเสาบีค่ะ ซอกประตูหัวน็อตอยู่สภาพเดิมเลยสติกเกอร์ต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้ ภายในหน้าห้องเครื่องนะคะ เดิมโรงงานสภาพสวยพวงมาลัย multifunction นะคะ อยู่สภาพที่สมบูรณ์จากโรงงาน ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องโชว์นิดนึงเนาะสำหรับตัวนี้นี่เลย นะคะพวงมาลัย multifunction มาพร้อมระบบ push control มีมาให้ระบบสั่งงานด้วยเสียงนะคะ รับสายวางสายได้ด้วยนะคะไมล์ใช้งาน เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะคะ สองร้อยแปดสิบสี่ กิโลคือไมล์แท้โรงงานเลย พร้อมจอ touch screen แปด นิ้ว กล้องถอยหลังมีมาให้ navi ระบบนำทาง และระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าค่ะพี่ๆนี่เลยนะคะโอ้โหค่อนข้างครบ ราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คุณพี่จ๋าสนใจเรียบเพิ่มเติมโทรได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์ แวะมาชมรถได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เปิดทำการจันทร์ถึงอาทิตย์ เวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นค่ะพี่ๆติดต่อนุชเข้ามาได้เลย หรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากได้คันนี้จองล็อกสิทธิ์ไว้แล้วเดินทางมาจัดไฟแนนซ์นำรถกลับบ้านภายในวันได้เลยสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีและเป็นโค้ช salary หรือว่าข้าราชการเท่านั้นนะคะพี่ๆจ๋าฝากไว้อีกหนึ่งคันสำหรับพี่ๆที่มองหารถเจ็ดที่นั่งหรือว่า CRV มือสองไว้ใช้งานอยู่ตัวนี้ได้เป็นตัว Minor Change ค่ะสภาพเกรด A แน่นอนนะนะสนใจเรียนสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้ ว่าสภาพสวยเดิมแค่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลย สองพันสี่ร้อย ซีซี ค่ะพี่ๆจ๋านี่นะคะ หน้าห้องเครื่องอยู่สภาพเดิมคานหน้าต่างๆ หัวน็อตแต่ละจุดนะคะ อยู่สภาพเดิมนี่นะคะ รอยฝากระโปรงนะเมคอาร์คกลมๆหรือว่าในส่วนของรายละเอียดสติกเกอร์ต่างๆนะคะ หัวนงหัวน็อตนะ สภาพเดิมเกรด A แน่นอน ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยำเครื่องหรือว่าไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มแน่นอนค่ะพี่ๆจ๋ารับประกันความสวยให้เลย รถคันนี้ใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นนะคะพี่ๆท่านไหนที่ตามหา Honda CRV มือสอง แนะนำได้เลยค่ะพี่อีกหนึ่งทางเลือกเลยราคาเพียงแค่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น ได้รถเกรด A ไปใช้งานแบบนี้ฟังก์ชันจัดเต็มค่ะ สนใจเรียบเพิ่มเติมคันนี้โทรติดต่อได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรถ SUV มือสองหรือว่ารถ เอ็ม พี วี นะคะที่เข้ามาใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ